ดูครับขวากับขวานะครับ ถีบซ้ายขวามาเม็ดหนึ่ง ส่วนนั้น แม่เกมจบที่ ยก 3นะครับ ต่างคนต่างได้นับ เดินเข้าหา ถีบซ้ายยอดศิลา ซ้ายมาคืนกาบอง ขยับขยับ นะครับซ้ายไปเม็ดหนึ่ง ยอดศิลาเดินเจ้าเพชรชัยวัฒน์เดิมนะครับขวาไปครับกาบอง ซ้าย น้ำเงินนี่ถิ่นฐานเดิมโนนไทยใช่ไหมอดิศร ครับโนนไทยแถวๆลำเชียงไกรนะครับ ครับจิ้มขวามาแล้วครับยอดศิลา ถีบซ้าย ดูครับ ซ้ายมา โอ้โหขวาไปยอดศิลา หลวมไม่ได้นะครับ โยกมาทีนึง กรรมการสมเกียรติตัวกลางเล่นเกมแล้วครับ ช้าอาจารย์สมเกียรติไม่ชอบถีบซ้ายไปครับยอดศิลา ซ้ายมาครับกาบอง ดูครับ20,000อยู่ไหนครับ อยู่โคราช หรือจะเลยไปอำเภอคงครับ ถีบซ้ายมายอดศิลา ซ้ายมาทีหนึ่ง โอ้ยเขาศอกซ้าย รัดแล้วขึ้นบน กาบองรัดแล้ว ตีได้ไหมไม่ชัดเจนสมเกียรติแยกออกมาครับสับด้วยซ้ายครับ ขวาไป โอ้โหนี่ครับ แม่ เหยียบเทเลยครับ เดินเข้าหากาบอง ถีบซ้าย ขวามาครับ ถีบซ้ายสกัดไว้ยอดศิลาถีบซ้าย ยิงหมัดขวามากาบองศอกมาครับยอดศิลา ดูครับทีต่อโอ้ ยครับศอกสั้นซ้ายครับ โอ้โหนี่ครับโอ้ ยกรรมการยุติเลย ขอโทษกันขอโทษกัน แม่นะครับขวาตกครับ
ตามลำไยจะโชคชัยใช่ไหมคะ